Ready? Are you ready?
ฮัลโหล Vlog with Pipo คุณผู้ชม EP นี้อยู่กับหลานสาวที่ไหนจ๊ะ
ครัวในสวน
วันนี้คุณยายมารับหน้าที่เป็นพิธีกร MC 1 วัน เราจะจอยเราจะม่วนกันแค่ไหน คุณผู้ชมรอติดตามชมได้เลยนะจ๊ะ และฝากครัวในสวนที่อำเภอแม่สอดไว้ด้วยนะจ๊ะ ใครไปใครมาต้องมาที่ครัวในสวนบริเวณด้านหลังของเรือนจำ
อยู่โซนหลังของคาแคร์
อยู่ด้านหลังของ PM Car Care ด้านหน้าจะมี Car Care แล้วก็มีนวดตัว
สปาผ่อนคลาย
สปาผ่อนคลายนะจ๊ะ
ใช่ด้านในก็จะมี
ส่วนร้านอาหารก็คือจะมีในส่วนของคาเฟ่
yeah
แล้วก็จะมีในส่วนของร้านอาหาร เราเปิดบริการถึง4 ทุ่มทุกวันตั้งแต่กี่โมงจ๊ะ
ตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่มค่ะ ครัวปิด 4 ทุ่มแบบเบาๆ ส่วนคาเฟ่ก็จะปิด 3
เดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมเราติดตามชมนะว่า EP นี้จะเป็นพิธีกร MC เลิศแค่ไหน เจอกันจ้า
เย้ คอนเทนต์แก้วเดียวกัน
จริงเหรอคะแก้เดือนจะกลับจริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่งาน สุขหรรษาตามหาช้างเผือก at ครัวในสวน
อย่า
Presented by ช้าง Presented by ช้าง
สนับสนุนโดยช้าง
Today we have ของรางวัล
<laughs> แย่เป็นแข
เป็น yeah
ว
and
ห้างคันเส
พวงกุญแจ
แย่
and ข้าวเผา
ผ้าเก่าค่ะ
and
เสียมหอมบาใจค่ะ
เสีย yeah นะคะ นี่จะเป็นบรรยากาศภายในร้านค่ะ เชิญทานได้เลยนะคะ
เลยนะคะที่รับประทานอาหารอยู่ในครัวในสวนในวันนี้นะคะกับงานครบรอบ1ปีครัวในสวนนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่ครัวในสวนนะคะกับกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวทางร้านเราจะมีกิจกรรมดีๆให้เล่นกันนะคะแล้วก็มี gift voucher มีของรางวัลแล้วก็ของสมนาคุณต่างๆแจกกับคุณลูกค้าที่ร่วมสนุกกับเรานะคะเดี๋ยวในช่วงเบรกแรกนะคะเดี๋ยวเราพักฟังเพลงจาก นักดนตรีสุดหล่อด้านหลังนี้ก่อนสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมานะคะ
อยากจะเก็บแล้วให้ความเข้าใจเอาไว้อบอุ่นนานๆขอมือเธอหน่อย ไว้คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย ไว้คอยช่วยเตือนเรื่องเหงาใจ ขอใจเธอหน่อย ไว้คอยเป็นแรงผลักดัน คนนั้นยังไง หากมีหัวใจของเธอก็สุขเกินพอ พ้นสักคำแต่สิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอสิ่งดีงาม
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะในค่ำคืนนี้นะคะขออนุญาตเปิดอย่างเป็นทางการกับงานครบรอบ1ปีของครัวในสวนขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะกับวันนี้นะคะงานกิจกรรมดีๆแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะถ้าไม่ได้รับการอุดหนุนและการ support จากลูกค้าทุกท่านตลอด1ปีที่ผ่านมานะคะขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอบพระคุณจากใจเลยค่ะที่ให้การอุดหนุนและสนับสนุนครัวในสวนตลอดมามีโต๊ะไหนสนใจร่วมสนุกไหมคะขอตัวแทนหนึ่งท่านจ้ะ เนี่ยเดินไปหาถึงที่นะคะกล้อง follow up ค่ะ วันนี้น่าจะสนุกน่าจะมันนะคะไหนคะขอผู้โชคดีหนึ่งคนค่ะเรียนเชิญค่ะ มาค่ะเชิญค่ะขออนุญาตควงแขนไปค่ะ
เอาเบียร์ด้วยเอา
เบียร์
หนึ่งขวดใช่ไหมครับ
เอาขวดง่ายกว่าค่ะแก้วรู้สึกว่ามันไม่ work เท่าไหร่ค่ะดูไม่จี๊ดนะ มาค่ะมาค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ทางนี้มีผู้ใดสนใจไหมคะ มีผู้ใดสนใจร่วมไหมคะ มีอีกไหมคะผู้โชคดีของเรามีอีกไหมคะ ฝั่งโน้นดิฉันเห็นนั่งกันมาตั้งแต่เดี๋ยวคุณพี่รอหน้า stage ตรงนั้นเลยค่ะฝั่งโน้นดิฉันเห็นนั่งกันมาตั้งแต่ตอนที่ดิฉันยังไม่ตื่นเลยค่ะ ฝั่งนี้มีผู้ สนใจจะไปร่วมสนุกกับดิฉันไหมคะคุณเหรอคะเชิญค่ะ มีคนเสื้อขาวเชิญค่ะมาเร็วๆเร็ว ได้ค่ะมาค่ะแต่ถ้าคุณแพ้ดิฉันจะให้วิ่งรอบบ้านเหนือนะคะ เชิญค่ะมาเนื่องจากมีตัวแทนแค่2นะคะมีโต๊ะไหนอีกไหมคะ มีค่ะเหรอคะ ใช่เหรอคะ จริงหรือเปล่าคะ
ถ้ารุ่นนี้กินสุดยอดก็แย่แล้วเนี่ย
โต๊ะนี้มีตัวแทนไหมคะ
แม่ค่ะ
นะคะมีผู้ใดสนใจอีกคะเรียนเชิญนะคะมาม่วนมาจอยกันนะคะ มาค่ะเชิญข้างหน้าค่ะ ด้านหน้าค่ะที่ระหว่างที่เรารอนะคะรอผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะขออนุญาตประกาศนะคะ ในส่วนของ gift voucher นะคะจากทางร้านเราจะมีส่วนลด gift voucher เป็นส่วนลดค่าอาหาร ตั้งแต่ 5% 10% และสูงสุด 15% อย่างละ1รางวัลนะคะจากครัวในสวนนะคะโดยส่วนลดนี้ไม่รวมในส่วนของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และคาเฟ่นะคะ และต่อไปเราจะเป็นส่วนลด gift voucher เป็น gift voucher จาก กาแฟบ้านเหนือคาเฟ่นะคะเป็นเครื่องดื่มเมนูใดก็ได้1แก้วฟรีนะคะจำนวน2รางวัลนะคะแล้วก็ gift voucher มูลค่า200 บาทจาก PM Car Care ด้านหน้าเลยนะคะ และรายการที่3ค่ะ gift voucher มูลค่าสูงสุด300 บาท นะคะ ขออนุญาตเปิดโพยนะคะ มูลค่า300 บาทจำนวน2รางวัลจาก PM Sleep Salon and Spa ค่ะเรียนเชิญค่ะคุณพี่ค่ะเชิญค่ะขอเพลงโจ๊ะโจ๊ะมันๆหน่อยค่ะเฮ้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  เธอเพลงให้เท่ากันไปเพลงให้มันเท่ากัน ยุคนี้เท่าเทียมทุกคนนะคะแต่ไม่มีใครเท่าเทียมกับดิฉันค่ะเพราะว่าดิฉันเท่าเทียมที่สุดนะคะ อันนี้เหมือนโกงนะคะชนีฮะ ว้าย โอ้ยเอาแค่เอาแหวนออก แก้วไม่เกี่ยวสิคะ อ่ะ คุณลูกค้าทุกท่านค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันของดิฉันดังๆเลยค่ะ อ่ะ
เอายัง
1 2 3ไป ใครหมดก่อนนะคะรับ gift voucher มูลค่า200 บาทจาก PM Car Care ไปเลย1ใบค่ะ เราได้ผู้ชนะแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่ผู้ชายด้วยค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะขอสัมภาษณ์นะคะชื่ออะไรคะ
โต๊ดครับ โต๊ดครับ
ชื่อโตสดิฉันชื่อชีได้ไหมจะได้เป็นชีกับโตส Are you ready? Again, are you ready?
Yeah.
ผู้ใดจะเป็นตัวแทนในการร้องคะ Are you ready?
พร้อมค่ะ
ถามดิฉันค่ะ เยี่ยมเกิน Woo! ไปค่ะไปกันต่อที่ฝั่งนี้เลยค่ะพร้อมไหมคะ พร้อมก็ได้ ตกใจขอประทานอภัยค่ะท่านนี้พร้อมไหมคะ เสียงตอแหลมากค่ะหน้าตกค่ะอย่าให้เห็นข่าวหน้าหนึ่งนะคะ MC และลูกค้าตบกันหน้าครัวในสวนค่ะเอาละค่ะ ทุกคนเริ่มกันที่หมายเลข1ค่ะ หมายเลขอะไรเอ่ยได้แก่ มาค่ะ number 43ค่ะ โต๊ะไหนมี43บ้างคะหมายเลขแรกนะคะ43
ทางนี้
โต๊ะนั้นมีนะคะได้ไปละ1แต้มนะคะโต๊ะไหนเต็มก่อนนะคะรับของรางวัลค่ะไปกันต่อค่ะขอโทษนะคะคุณทำบุญวัดไหนกันคะโต๊ะนั้นนะคะ lucky number มากเลยนะคะ ไปกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะเลขอะไรดีคะ เลขอะไรดีคะ ไปจำนวนโต๊ะวันนี้เลยที่เล่นกัน ตัดออกไป1เหลือเท่าไหร่10แต่ว่าเราจะใช้จำนวนโต๊ะ number 11หมายเลข11ค่ะ
มันเลิศชะนีมันเลิศ เอาตั้งแต่ car care ยันสปาเลยนะคะโอ้ S next number lucky 9 เลข9ค่ะ9ไปด้วยกันค่ะ มันเลิศอ่ะโต๊ะนี้มันเลิศ ว้ายนี่ก็มีโอ้สองโต๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะสองโต๊ะนี้แข่งกันไปเลยนะคะคนอื่นนั่งลุ้นค่ะน่าจะสนุก ไปกันต่อค่ะ เราเพิ่งผ่านวันนี้กันมาหยกๆเลยอ่ะเลข17ค่ะ17ค่ะ โอ้ ฉันยอมอ่ะฉันยอมเขาจริงๆเขาทำบุญวัดไหนฉันจะไปทำบ้าง
เลขเยอะมันไม่ตองนะ
ถ้าหันเข้าหากันเท่ากับเลข8นะคะ33ค่ะ33ใครได้คะ มันเลิศเนาะชะนีมันเลิศดวงดีเว้ย สองโต๊ะนี้ฉันว่าเอาเขามาตีลังกาแข่งกันดีไหมลูก น่าจะดีนะคะ ไปกันต่อค่ะโต๊ะไหนเต็มให้บอกนะคะ ไปกันต่อค่ะไปกันต่อค่ะ นั่นไงดิฉันเพิ่งบอกไปว่า เลข2ตัวหันเข้าหากันได้เลข8ออกเลข8ค่ะ ได้อีกแล้วเหรอคะ มีโต๊ะไหนได้หมายเลข8บ้างคะ ไม่ใช่ค่ะอ่ะถามเป็นภูมิความรู้ ลงท้ายด้วยคมมีกี่วัน ใจเย็นค่ะยังไม่ได้เฉลย ลงท้ายด้วยคมมีกี่วันคะ31ใช่ไหมคะแต่ผิดค่ะ คำตอบที่ออกคือลงท้ายด้วยยนต์30ค่ะ วันหวยออก1วัน ใครได้15โต๊ะไหน โต๊ะไหนคะ มีไหมคะ วู้สุดสวยของเรา อ้าว15มีใช่ไหมคะ โอ้นี่ไงได้แล้วผู้โชคดี1 15โอ้ เป็นอย่างคะ อากาศเป็นยังไงคะสู จวดบ้างคะมื่อนี้ อ๋อโอเคโอเคไปกันต่อนะคะไปกันต่อ follow up มาเลยค่ะ สนุกมากขายของเป็นแม่ค้านะคะตอนเย็นเป็นนักวิ่งค่ะ กลางคืนเป็น MC ค่ะตกดึกเป็นกระสือค่ะ อ่ะไปกันต่อค่ะ โอ้1 สัปดาห์มีกี่วันคะ หมายเลข7ค่ะ เธอฉันออกไปจากนี่อ่ะเขาจะดักยิงฉันไหมเสียงดังเหลือเกิน <laughs> มีโต๊ะไหนได้เจ็บบ้างคะ โอเคค่ะยังไม่เต็มสักโต๊ะนะคะ เต็มหรือยังคะ ยังไม่เต็มนะคะ โอ้แถวแรกเต็มแล้วว่าบิ๊กโก้ อ่ะเดี๋ยวขอเชิญตัวแทนที่ on stage เลยค่ะหนึ่งคนค่ะ อ่ะน้องๆให้คุณพี่เขาค่ะขอเสียงปรบมือจากทุกโต๊ะเลยค่ะ